นึกถึงสภาพความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายไปในที่สุด การมาเจอกัน ในภพนี้ชาตินี้ก็ เป็นแค่เครื่องอาศัยซึ่งกันและกันเท่านั้นแหละ ไปเราอาศัยเขา เขาก็อาศัยเรา แล้วก็จากกันไป ไม่สิ่งเหล่านั้นจากเราไปก่อน เราก็จากสิ่งเหล่านี้ไปก่อน แล้วมันจะจากไปตอนไหนเราก็ไม่ทราบ กำหนดเวลาสถานที่ วิธีการไม่ได้ อยู่ๆมันก็มาแล้วก็อยู่ๆมันก็ไปกัน ยอมรับสภาพความเป็นจริงของชีวิต และสรรพสิ่งอย่างนี้ ใจมันจะได้ผ่อนคลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นมากเกินไป มันอยู่ในระดับที่ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันตอนนั้นแหละ ดังนั้นเมื่อเรานึกคิด พิจารณาด้วย สติปัญญาของเราอย่างนี้เนี่ย มันก็จะบรรเทาเบาบางในการยึดมั่นถือมั่นมากๆมายึดมั่นถือมั่นพอประมาณ จนกระทั่งคลายความผูกพันได้ อย่างน้อยก็ยังในช่วง ที่เรากำลัง นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา